สวัสดีเพื่อนๆในช่วงยามเย็นนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกล้วย ที่เราปลูกไว้ที่ทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นคูสระขุดใหม่นะครับคูสระขุดใหม่เอาหน้าดินมาถมตรงนี้ แล้วก็ปลูกกล้วย รดน้ำอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งโดยประมาณนี้ บางอาทิตย์ก็3ครั้งบางอาทิตย์ก็ไม่ได้มารดเลยนะครับก็อยู่ที่ว่า ว่างตอนไหนก็มาตอนนั้นครับดูแล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะครับก็เป็นกล้วยหน้าแล้งนะครับก็ประมาณนี้ ผมก็ใช้วิธีเอาหญ้านะตัดหญ้ามาตั้งแต่สมัยช่วงเกี่ยวข้าวช่วงอะไรก็ตัดหญ้ามาคลุมนะครับคลุมทั่วบริเวณเนี่ยคือคลุมช้าไปหน่อยถ้าคลุมเร็วกว่านี้หน้าดินจะไม่เสียนะครับ ถ้าใครขุดสระใหม่นะถ้าพอมีฟางนะครับก็อัดฟางของตัวเองไว้แล้วก็เอามาคลุมคูสระ คลุมไว้นะครับไม่ให้หน้าดินมันเสียเพราะว่าเวลาเราขุดสระใหม่เนี่ย เอาดินมากองไว้ฝนมันตกลงมานะครับมันก็จะโดนหน้าดินหน้าดินก็จะกัดเซาะไปตามน้ำไหลลงข้างล่างไปหมดนะครับ แต่ถ้าเรามีฟางมีหญ้ามาคลุมหน้าดินเนี่ยมันก็จะหนึ่งละคลุมหน้าดินทำให้ดินเปียกชื้นแล้วก็ธาตุอาหารก็ยังอยู่ปลูกอะไรก็สวยก็งามนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมเอามาคลุมช้านะครับ ขุดตั้งแต่ช่วงเมษาของปีที่แล้ว พอฝนตกมามันก็ชะล้างครับเราก็ไม่มีหญ้าผมก็ตัดเอาหญ้าตามคันนานะครับไม่ได้ให้ใครมาเกี่ยวหญ้าในคันนานะครับคนเขาก็อยากได้หญ้าไปให้วัวผมก็ไม่ได้ให้นะก็ตัดเอาจากคันนานะมาคลุมเนี่ยคลุมได้ทั่วบริเวณทั้งคูสระตรงเนี้ยเห็นไหม พอมาคลุมเนี่ย มันก็ยังสามารถพอได้ ยับยั้งไอ้เรื่องของหน้าดินพังทลายได้ในระดับหนึ่งนะครับเนี่ย ทีนี้พอเข้าสู่หน้าแล้ง สัปดาห์หนึ่งเรารดน้ำครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งกล้วยก็พออยู่ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับก็พออยู่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับที่เราปลูก ริมขอบสระเราก็จะปลูกเนี่ยต้น ปลูกหญ้านะครับหญ้าหวานอิสราเอล อันนี้เนี่ยถ้าเราชี้ไปแถวแถวเนี่ยสัก300อย่างเงี้ยคนเขาก็ซื้อนะครับช่วงหญ้าหาหญ้าได้ยากก็ช่วง หว่านข้าวเงี้ยช่วงหว่านข้าวนะ ถ้าเราเตรียมหญ้าไว้เนี่ยไว้ขายก็ได้เหมือนกันอย่างแถวหนึ่งเนี่ยตั้งแต่นู่นมาเนี่ย ริมขอบสระอย่างเงี้ย300อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อกันนะครับ ซื้อกัน เดี๋ยวว่าจะตัดเอาตรงเนี้ยไปไว้ขยายทำพันธุ์นะครับเตรียมพร้อมในช่วงที่คนเขาไม่มีหญ้าให้วัวนะครับเราต้อง มองการไกลสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอามาปลูกไว้เราก็ชี้เอาเลยนะครับแถวละ300แถวละ200ก็ว่ากันไปต่อรองตกลงราคากันนะครับถ้าเขาโอเคเขาก็จะซื้อไปให้วัวนี่ ครับเพื่อนๆดีกว่าเราทิ้งไว้ให้มันโล่งว่างเปล่านะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ ก็ตกไม่มากก็พอ เปียกใบแค่นั้นไม่ถึงกับเปียกดินมากนะครับ เนี่ย พอแต่เปียกใบ ก็เลย ขึ้นมาทำคลิปวิดีโอ ดูพาเพื่อนๆดูบรรยากาศในช่วงเย็นเล็กน้อย นะครับ เนี่ยบรรยากาศยามเย็น อยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่พาเพื่อนมาดูกล้วยนะครับ16หวีครับเพื่อนๆดูครับดกมากครับเห็นไหม16หวี ไม่ต้องถามนะครับ ว่าลูกไม่สวยใช่ผม มันไม่สวยจริงๆนั่นแหละ มันขาดน้ำครับเพื่อนๆเนี่ยได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว16หวีครับเนี่ยอยู่ระดับหัวนะครับนี่หัวความสูงผมประมาณนี้170นะครับ เห็นไหมกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยครับไม่ได้สูงมาก ตัดง่ายครับเพื่อนๆ16หวีนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน่อ2ครับหน่อแรกตัดไปแล้วอันนี้จะเป็นหน่อ2ที่ให้ผลผลิตส่วนตัวนั้นเป็นหน่อ3นะครับมันเล็กไปหน่อยประมาณ8หวีนะครับ ที่มันน้อยเพราะว่า ในช่วงผมจะดูแลแค่หน่อแรกกับหน่อที่2นะครับส่วนหน่อที่3 4 5เนี่ยผมตัดนะครับผมตัดตลอดตัดเพื่อให้เขามาบำรุงเลี้ยงปุ๋ยเฉพาะต้นหลักนะครับต้นหลักกับหน่อที่2นะครับ ทีนี้ก็ พอตัดบ่อยเกินไปนะครับมันก็ทำให้มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยเห็นไหมมันไม่อุดมสมบูรณ์มันก็เลยให้ผลผลิตแค่8หวีนะครับช่วงหน้าแล้งได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับเพื่อนๆผมว่านะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ